แดี๋ยว่ปิ้เยผู้น่ฟังเพนั่งหนีก็จินอยังด้เอจมกนินแล้วก็ไนั่งแล้วกันนะก็ไนั่งยงเพ่งยนั่งหนีมันก็จินมยังยังืนืกขึ้นนอนยังมาขึ้นนอนยังอยู่มาขึ้นแต่ว่าไ่อยากให้ไปทั้ง

พีทกะหน่อยโพดจังมันเป็นเค็มพอดมะขอนเทศเนี่เค็มตายาต่างพวกผู้ป่าจะคามกินเลยอ๋อข่อยมักรถนี่เมื่อหลังมะขอนเทมันใหดให้กินเสมอรถเราต้องใส่ข่อยกันโอ้ยกินไหมเที่ยงกันอยู่นี่แหละลวากินแล้วเฮ็ดแสบเนาะกินแล้วมันตักผ่าด้วยตักกับแม่วาย ซ่ไมาได้บ่สือพาเขาไปตลาดที่นี่ไปให่ยัตงตรงนี้หนาที่ซักนี่หนาที่ตากตากสิไปให่ยังพาไปซื้อของเด้อคือมาขายองแน้ำไปนัดที่แตกยังเชียงหนักรถไปส่งคนฮะนะ Hết nhắn, cứ kêu đây hết mình kiếm Còn, khen còn khả. Thôi, phá cả con khả Upa có con cả nào. Upa nào ba phá em kìa phá y phun ninh. Hà bà con nè. Ui nà ku bò lóc ku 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 ku

กินกไปกินนดถวยเนี่ยกลับขึ้นไปกินหอดหมอคนนี้หอดม้มนี่เจเปี่ยนระบบกินละนี่คือต้องกินต้องจมบวเสบสามห้าไปตลาดค่ะหากินคุ่นร้อยดิ้มโขงคุ่ไปแม่จำบ่มีเสียง má hậu để lâu cho nó phải cho bác chị bày nè nhanh tới cái đây đấy là thằng chạy sếp bày nhanh vậy hả mẹ mời lẹo bây ăn cho kim khao yên nông bác kim yên nông bác kim yên nông Ừ. ว่า้องบ้างให้ไหมจะไม่มีผู้เดียวสิแค่น,คนี่ยหนะิมันจะกวนนะคะกวนนะว่าม่ากลับบ้านนะอิ่งจิบบอขามันนี่แม่ขำไหมจิบบอขำไหมเม้งจิบอม้บ่อนี่เพื่อนนี่เพื่อะฮะไม่ม,ไม่ผู้นะเ,เดียว